นี่ครับ นี่กระบอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันครับ สิเป็นจั่งใดครับ โอ้ มีตัวครับ บักใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ครับ เต็มบั้งเลยครับ นี่ ใหญ่ครับ กระบอกคือบิดครับ กระบอกบิดจังซี่มีปลาเข้านะครับ แต่ว่ามันบิดย้อนมันถอยหรือว่าปลายังอยู่ข้างในอยู่ครับ อยู่ครับ นี่ครับ
เห็นตัวใหญ่นี่บ่
บ่ นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ บักหนักตึงเลย พูดนะ
เออ นี่แหละ ให้เนี่ยเว้ย
พูดนะ
เออ นี่
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิพาทุกๆ ท่านนะครับ มายามบั้งลันกันครับ เมื่อวานก็มาดักไว้ 23 กระบอกครับ เหยื่อที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นปลานิล เป็นหัวปลานิลนะครับ กับโครงไก่ พอดีซื้อเอาปลานิลมาเฮ็ดเหยื่อตกปลากดนะครับ เหลือหัวมันก็เลย ลองเอามาใส่เบิ่งครับ ก็ประมาณ 10 กระบอกครับ ใส่หัวปลานิลไว้ เดี๋ยวไปตามลุ้นตามชมกันเลยครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ วันนี้ไปเลยครับ ลุยกันครับ ปั๊บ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  มีตัวครับ นี่ครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ ตัวกำลังงามครับ มาลุ้นกระบอกที่สองกันครับ เงียบครับ กระบอกที่สองเงียบ โอ้โห กระบอกที่สามครับ เป็นไงเนี่ย โอ้ มีตัวครับ นี่ครับ นี่ เงียบครับ โอ้โห หางสี่กิดี มาเบิ่งครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ น้ำขุ่น แบบนี้ บ่มีโตดอกครับ เงียบครับ ฟ้า เงียบครับ โซนนี้หกกระบอกครับ เข้ามาสองครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้โห ยัดเข้าในพุ่มที่เป็นตาบ่ครับ กระบอกนี้ครับ อยู่ข้างใน เงียบครับ โอ้ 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 เป็นตาบ่มื้อนี้ เงียบครับ น้ำขุ่นๆ นี่บ่ต้องสืบเลยครับ เงียบครับ นี่ครับ ไม้ก็สวยอยู่เด้ครับ ดักไว้สามกระบอก บ่เข้าจักกระบอกเลยครับ หัวปลานิลดักครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับ โอ้ กระบอกนิ่งๆ เป็นจังได๋แน่นอ ไปครับ ลุ้นกันครับ โอ้ น้ำขุ่น บ่คือดอก เงียบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้โห โอ้ น้ำมันลดตัว น้ำลดไวครับ กระบอกลอยอยู่ตรงสูงเลย เงียบครับ มาลุ้นกระบอกนี้กันครับ เป็นจังได๋ สิหมานบ่มื้อนี้ เงียบครับ ลุ้นกันต่อ เอ้า มีโตอยู่ครับ งามครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ กะโซนนี้ใส่หัวปลานิลนะครับ 12 กระบอก เข้ามาสามครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ หัวปลานิลครับ เดี๋ยวไปลุ้นโครงไก่กันครับ เบิ่งกระบอกนี้กันครับ กระบอกนี้สิเป็นเนื้อปลานิลเด้อครับ มันมีเนื้อปลานิลหลงเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งครับ ก็เลยเอามาใส่ เข้าอยู่ครับ เข้าครับ โตบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ ฟังเสียงดิ้น <laughs> เอ้า บักลั่นคือบิดจังซี่เนาะ ไหลลงไปข้างล่างพุ้น โอ้ ไหลเอง บ่มีครับ ไหลเองครับ บ่ไหลเองกับปลาถอยออกแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ปลาหญ้าสนมแบบนี้มันสิเป็นตาบ่ครับ เพิ่นเพิ่งเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำนา บ่รู้ว่าปลาสิลงมายังนะครับ ลองมาใส่เบิ่ง โอ้ มดคือมาขึ้นกลางนานี่เนาะ มีตัวครับ นี่ สองตัวสมั่งนี่ ตัวน้อยๆ ครับ ตัวบ่ใหญ่ นี่ครับ โอ้ย บ่น่ามีตัวนะ บังลั่นคือเบาขึ้นนี่สิ อีหลีครับ เงียบ มาลุ้นกันเบิ่งครับ อีกสี่กระบอกสุดท้ายสิเป็นจั่งใดครับ ยัดเข้าในป่า สิมีปลาบ่ มีตัวครับ นี่ครับ อ๋อ ตัวสวยครับ กระบอกนี่ ตัวสวยครับ ตัวสวยครับ นี่ครับ นี่กระบอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันครับ สิเป็นจั่งใดครับ โอ้ มีตัวครับ บักใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ครับ เต็มบั้งเลยครับ นี่ ใหญ่ครับ โอ้ ได้ลุ้นครับ มื้อนี้ได้ลุ้นครับ พู้นครับ โอ้ มาครับ มาลุ้นกันครับ เหลือสองกระบอกสุดท้ายครับ สิหมานบ่ อุ้ย กระบอกคือบิดครับ กระบอกบิดจังซี่มีปลาเข้านะครับ แต่ว่ามันบิดย้อนมันถอยหรือว่าปลายังอยู่ข้างในอยู่ครับ อยู่ครับ นี่ครับ นี่ ไปครับ ลุ้นกระบอกสุดท้ายกันครับ ส่งนิ่งๆ เนาะ กระบอกสุดท้าย เดี๋ยวเนาะ สิเงียบแล้วครับ ส่งนี่ เงียบครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเทลุ้นกันครับ ครับ ก็ยามมาแล้วนะครับ เข้ามาทั้งเบิดแปดกระบอกครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ บอกแรกครับ โอ้โห กระบอกที่สองครับ โอ้โห ได้อยู่ครับ ได้อยู่
เป็นพ่อลูกบ่
ฮะ
เป็นพ่อลูกบ่
น่าจะพออยู่ลุง มาได้ตัวใหญ่อยู่นี่ นี่เติบอยู่ ฮะ บ่ นี่มาได้อยู่นี่ เขาสองหลังเลยนี่
เออ ขนาดกระตั้งน่ะ เฮ้ย ตัวใหญ่นี่บ่
บ่ นี่ตัวใหญ่
ให้ที่ยังดู
นี่ตัวใหญ่
นี่กำลังงาม
บักหนักตึงเลย พูดนะ
เออ จังได๋ให้นะเว้ย
พูดนะ
เออ อันนี้ยังคุ้มค่าอยู่ เออ ได้จังซี่คุ้มค่าอยู่
มาได้อยู่นี่
เออ คุ้มค่า
หลงว่าจังได๋บุ บักใหญ่เลย
เออ ดี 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 เดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยวไปใส่ตอตะเคียนอีลักถิ่มไว้จักหน่อย
ตอตะเคียนข่อยก็ได้มา เข้ามาสองตัวหรือตัวเดียวบุ อยู่ฟางเทิง ล็อกเทิง
เขาหันบ่
เออ
โอ้ย เพิ่นไปใส่บน ทั้งฟางหุ่นเนาะ
นี่ใส่นี่ก็ได้นี่ เพราะว่ามันยังเหลืออยู่ปลาอยู่นี่
ใส่อยู่หั่นนี่หลังหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
บ่
เออ ใส่ทิ้งไว้หั่น อื่นหื้อยังสองหื้อยังนั่นนะ
นี่ โอ้ สามตัวของตัวนี้ จะโตเป็นไง รุ่นเดียวกันเบิดเลยสามตัว มาครับ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ ปลาไหลน้อย ตัวน้อยก็สิเอาไปปล่อยนะครับ มาลุ้นกระบอกนี้กันครับ นี่ ปั๊บ โอ้ สองตัวครับ สองตัว มาลุ้นกระบอกนี้กันครับ นี่ตัวเดียวครับ แต่ตัวใหญ่ครับ มาครับ สรุปมื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่บักเอฟเลยครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ พู้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ